ขบวนรถไฟท่องเที่ยวสุดหรู SRT Royal Blossom มาเยือนเส้นทางสายอีสานเหนือ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูขบวนรถไฟท่องเที่ยวของไทยเรานะครับ ในชื่อ SRT Royal Blossom นะครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนก็กำลังเข้าสู่สถานีอุดรธานีนะครับ ซึ่งการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบ One Day Trip ไปเช้าเย็นกลับนะครับ ในชื่อออนซอนอีสานสำราญวิถีนะครับ ในเส้นทางท่องเที่ยวจากขอนแก่นมาอุดรแล้วก็หนองคายนะครับ โดยออกจากขอนแก่นเนี่ยก็จะมาแวะชมทะเลบัวแดงนะครับ มีการล่องเรือนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปที่จังหวัดหนองคาย ไปไหว้พระขอพรที่วัดโพชัยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับมาที่ขอนแก่นนะครับ ซึ่งค่าโดยสารค่าอาหารรวมกิจกรรมตลอดทั้งวันก็อยู่ที่ 2,599 บาทนะครับ ซึ่งขบวนรถไฟท่องเที่ยวนี้การรถไฟก็ได้ปรับปรุงมาจากรถไฟที่ได้รับมอบมาจากญี่ปุ่นนะครับ โดยเป็นขบวน hamanasu จากบริษัท JR Hokkaido นะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงโดยใช้ชื่อว่า SRT Royal Blossom นะครับ การตกแต่งภายนอกของขบวนรถไฟนะครับ โดยภายนอกของตู้เนี่ยจะเป็นสีแดงเบอร์รี่ คาดลายสีทอง ซึ่งเป็นสีของกลีบดอกไม้ที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของขบวนรถไฟชุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางไปยังสถานีปลายทางที่ขอนแก่นแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ